ปัญหาป่ะเนี่ย มีปัญหาอะไรกับผมไหม
มีปัญหาอะไรคะ
เนี่ยผู้หญิงเนี่ยครับมีปัญหาอะไรผมไหม
หนูถามว่าพี่ถุยน้ำลายเนี่ยหนูขอล้างหน่อยเนี่ยเพราะอะไรพี่ถึงถุยหน้าร้านหนู
เมื่อกี้พูดอะไร
หนูพูดกับผัวค่ะไม่ได้พูดกับพี่
มีบันทึกนะ
หนูพูดกับผัวบอกอุ้ยมึงลงมาเลย
รองผู้กำกับสน.ธัญบุรีเนี่ย
อันนี้คือปัญหาที่หนูถามคือพี่ถุยน้ำลายหนูล้างเนี่ย มันมีปัญหาไหมคะ
มันใช่น้ำลายเหรอมันเป็นขี้นกไหม
ไม่ใช่ค่ะหนูนั่งอยู่เนี้ยหนูเห็นพี่ถุยเลยหนูเปิดกล้อง
ไอ้สัตว์
ไม่ต้องไม่ใช่ค่ะหนูพูดถึงว่าพี่อ่ะ
เฮ้ยมึงเป็นอะไรเนี่ย
หนูไม่ได้เป็นอะไรหนูแค่บอกว่า
เสพปะเนี่ย
พี่ หนูแค่บอกว่าพี่ไม่น่าถุยแค่นั้นเอง
เดี๋ยวแล้ว รอเดี๋ยว วันตีกูแล้ว
หนูไม่ได้กวนตีน
มึงเสพเปล่า
ไม่เสพค่ะหนูเที่ยวได้นะหนูไม่ได้เสพนะหนูเที่ยวได้แต่หมายถึงว่าหนูแค่ไม่นี่
ไอ้เนี่ยมึงทำสถุนมากนะ มึงเป็นคนปะเนี่ย กูตำรวจไอ้เหี้ยรู้จักปะเนี่ย ไอ้สัตว์เดี๋ยวกูยิงแม่งไอ้เหี้ย ไม่เอา น้อง พี่จะบอกนะถ้านิสัยแบบนี้นะอยู่ไม่รอดนะ เนี่ย
ไม่ใช่พี่ให้มันจบไปผมจะไม่พูดอะไรมาก ไม่ว่าจะใหญ่โตเป็นไหนผมไม่รู้หรอกผมไม่สนหรอก
เอ้าเอาอีกคนนึง
ไม่ใช่เอาให้มันจบไปคุณคงกลับผมไม่สนหรอกมันคนเหมือนกัน
ไอ้เหี้ยมันถนนสาธารณะ นี่มึงแรงเห็นไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกพี่แล้วไปแล้วไป
ก็ผมบอกอยู่ให้มันจบไป
แล้วมันบอกว่ากูบ้วนน้ำลายเหี้ยมึงบ้าเปล่า
ผมบอกให้มันจบไปขึ้นรถแล้วก็ไป
อะไรนะ
ผมว่าให้ขึ้นรถแล้วไป
ไปจบก็คือจบถ้าแค่น้องร้าน
แล้วมึงเข้ามาเบียดบ้านกูเนี่ย
ก็ขึ้นบ้านแล้วเขาก็ไปข้างเขา
ขึ้นมา
ไม่ได้เอาข้างแม็ก
พ่อเดี๋ยวเราไป
โอ้โหมึงนี่มัน มึงอยากเอาข่าวนี่หว่าหายเอ้ย
แล้วไปนะบ้านเขา
เหี้ยนี่มันก็ไม่เกี่ยวเลย
มีปืนมีอะไรมึงเก๋าเหรอ มึงไม่ใส่เกงมือเปล่าไหม
ไปนั่น
ครับครับขอโทษครับพี่
ขึ้นรถแล้วขับรถไป
กูไม่ไปพูดตอนเนี้ย
มึงจอดเรื่องของมึงมึงจอดอย่างพรุ่งนี้นะเหี้ย
ไอ้เหี้ยเข้าข้าง
ไอ้โชว์ที่ขายเลย
เลย
เวยคนเหมือนกันติดกับ
นี่ไม่
พุ่งกับเวยอ่ะเหี้ยคนเหมือนกัน ไป พอแล้วกลับบ้านไปนอน จะเก๋าหน้าบ้านคนอื่นเขาไอ้สัตว์จะเอาปืนมายิงเขาบ้าว่าปัญญาอ่อนบ้าไอ้สัตว์ โอ้พ่อตีหน้าไหม
ไม่จบ ต้องฝากเด็กไปถึงเมื่อไหร่อ่ะไม่ด่าก็จบไปสิ
ไม่ใช่แล้วมาโชว์เป็นรองผู้กำกับบ้าวะเนี่ย คนเหมือนกันเลยมึงผิดก็คือผิด
เฉยเฉย
อะไร
เป็นไร
แม่งมาโชว์ผู้กำกับจะเอาปืนมายิงปัญญาอ่อนไปไอ้สัตว์ ดูข่าวมึงน่ะ ไปเดี๋ยวจำทะเบียนไว้ก่อน7768 3เขาเท่าพอพัน7768 3เขาเท่าพอพัน7768